สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านครับผม ก็ มาช้าหน่อยนะครับ ก็ ติดธุระ อยู่ต่างจังหวัดนะครับผม ก็วันนี้ก็ได้กลับมานะครับ ก็ เราก็มาลุยกันต่อเลยนะครับ จากงวดที่แล้วผมได้ นำเสนอ สรุปวิเคราะห์เลขท้าย2ตัวล่างนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ ผมก็ สูตรหลักหน่วยนะครับผม แล้วก็ สูตรหลักสิบนะครับ งวดนี้ผมก็จะลงให้ทั้ง10หน่วยครับผม ก็ สูตรเลขเด่นของเราก็ ไม่ผิดไม่เข้านะครับผม ผิดทั้ง2สูตรเลยนะครับผม หลุดทั้ง2สูตรเลย ส่วนผมจับชุดมันก็จะได้ดังนี้ครับ ที่วงไว้ก็คือผมจะ เน้นให้นะครับ แล้วก็ตัวที่ไม่เน้นมันไปออกตัวที่ไม่เน้นนะครับผม 44 นะครับ หมดวันนี้ก็ผ่านไปครับผม เรามา ดูกันต่อนะครับงวดนี้ครับผม สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบนะครับ จะมีอยู่ เด่นหลักสิบล่างครับ5ตัวครับมา1ตัวครับผม ก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับผม แต่ก็มันก็ ความเสี่ยงมันก็จะน้อยลงนะครับ ตัวเลขเยอะก็ความเสี่ยงก็จะน้อยลงครับผม ก็แล้วแต่ท่านสมาชิกไป เลือกเอาครับผม อาจจะมีตัวเลขในใจก็ นำไปเลือกดูครับผม ก็ มันเข้ามาประมาณ ติมันก็เข้ามาประมาณ10กว่างวดนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครับผม15งวด5ตัวมา1ตัวหลัก10ล่างครับผม พอตามนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆสมาชิกก็ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำ กลางตารางกลางวิดีโอครับผม ครับ นะครับ เรา ผมจะย้อนทำดูประมาณสัก 3 งวดนะครับผม เริ่มตั้งแต่ งวดที่ออก 887120 นะครับผม ตัวเลขอาจจะเล็กหน่อยนะครับ 887120 2 ตัวล่าง 33 นะครับผม สูตรนี้จะใช้ หลักร้อย H คือร้อยนะครับ หลักร้อยครั้งที่3นะครับบวก หลักหน่วยครั้งที่3นะครับ บวกหลัก10ครั้งที่4นะครับผม แล้วก็ไปบวกค่าคงที่นะครับคือ6นะครับ ครับผม ตัวนี้นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้ง3ตัวหน้าครั้งที่2ครับ3ตัวท้ายครั้งที่1 3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับผม ก็ตามนี้ครับ งวดที่ออก887นะครับ887120นะครับผม ก็3ตัวหน้า ตัวนี้จะใช้เฉพาะ3ตัวท้ายครับ หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่3นะครับผมก็จะเป็น งวดนี้ก็จะเป็น4 3ตัว ท้ายนะครับ ที่1ครับที่1จะเป็น458นะครับ นี้3ตัวท้าย ที่2นะครับ จะเป็น017นะครับ ผมก็ใช้ หลักร้อยครับ3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับผม บวกหลักหน่วยนะครับ3ตัวหน้า3ตัวท้าย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับ บวกหลัก10นะครับผม3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับผม แล้วก็ไปบวกค่าคงที่นะครับ คือ6ครับผม6 4บวก8เท่ากับ12ครับ12บวก1เท่ากับ13นะครับ13บวก6เท่ากับ19นะครับผม19ผม19 9นะครับ 19 19ก็จะเป็น นำ9เป็นตัวเด่นนะครับผม นำ9ตัวนี้เป็นตัวเด่นแล้วตรงนี้นะครับ9เป็นตัวเด่นตัวที่1นะครับนับเพิ่มไป1แต้มนะครับก็เป็น0เป็น10ก็0นะครับ นับเพิ่มไปอีก1แต้มก็เป็น11นะครับก็คือ1นะครับผม ครับแล้วก็บวกเพิ่มอีก5แต้มนะครับตัวนี้ บวก1นะครับบวก1บวก1บวก1บวก5บวก9นะครับ บวก1บวก1บวก5บวก9นะครับผม9บวก1เท่ากับ0นะครับ0บวก1เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6นะครับผม6บวก9เท่ากับ15ก็ได้5นะครับผม มาดูงวดถัดมาออกอะไรครับผม งวดถัดมาออก5 7 1นะครับ9 4 7 2ตัวล่าง98อันนี้เข้าหลัก10นี่นะครับ นี่ครับเข้าหลัก10นะครับ หลัก10ตัวล่างครับผม งวดถัดมาเลยครับ3ตัวหน้าครั้ง3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือ0นะครับ0 3 2 3ตัวท้ายครั้งที่2คือ5 8 7ครับผม นำมาบวกเลยนะครับ หลักร้อยครับ หลักหน่วยครั้งที่2นะครับบวกหลัก10ครั้งที่4นะครับผม บวกค่าคงที่คือ6นะครับ เท่ากับ0บวก2เท่ากับ2ครับ2บวก8เท่ากับ10นะครับผม10ก็คือ0 0บวก6เท่ากับ6นะครับ6ครับนำมานี่เลยนะครับเท่ากับ6บวก ค่าคงที่ครับได้ตัวเด่นแล้วครับตัวที่1บวก กับโค้ดนะครับบวก1บวก1นะครับ บวก5แล้วก็บวก9นะครับ6บวก1เท่ากับ7นะครับ7บวก1เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3นะครับ3บวก9เท่ากับ12ก็คือ2นะครับผมได้ตัวเด่นนะครับ หลัก10ล่างงวดถัดไปครับผม งวดถัดไปออกอะไรครับงวดถัดไปออก7 8 5 4 3 8ครับผม2ตัวล่าง8 6นะครับ ก็เข้านะครับ เข้า8นะครับผม หลัก10ล่างครับผม มางวดนี้3ตัว ท้ายครั้งที่1ก็คือ752นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่2คือ0 3 8ครับ บวกนะครับ หลักร้อย3ตัว ท้ายครั้งที่1บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1ครับผมบวกหลัก10 3ตัวท้าย ครั้งที่2ครับผม บวกข้างที่คือ6นะครับ7บวก2เท่ากับ9ครับ9บวก3เท่ากับ12ครับ12บวกกับ6เท่ากับ18นะครับผมก็8ตัวเดียวนะครับ อันนี้เลยครับ ได้ตัวเด่นตัวแรกนะครับ8บวก1ครับ บวกกับโค้ดครับ1 5 9 8บวก1เท่ากับ9นะครับ9บวก1เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5นะครับ5บวก9เท่ากับ4ครับผม มางวดถัดมาออกอะไรครับผม งวดที่แล้วเองนะครับงวดที่แล้ว ออก8 5 8 3 8 3ครับผม2ตัวล่างคือ4 4ครับ หลัก10คือ4นะครับผมมี4นะครับ ถูกครับ มางวด ปัจจุบันนะครับ งวดที่จะออกนี่ครับวันที่1ธันวาคมครับผมว่าจะได้อะไร ครับผม3ตัวหน้า3ตัวท้าย ครั้งที่1ก็คือตัวนี้นะครับผม3ตัวท้ายครั้งที่2คือตัวนี้นะครับ570 558ครับ นำมาบวกกันครับ ใช้หลักร้อยนะครับ3ตัวหน้าครั้ง3ตัวท้ายครั้งที่1หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1ครับบวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับผม บวกข้างที่คือ6นะครับ5บวก0เท่ากับ5นะครับ5บวก5เท่ากับ10 10ก็คือ0นะครับ0บวก6เท่ากับ6นะครับผม ได้6นะครับ ได้ตัวเด่น ตัวแรกนะครับ6ไปบวกกับโค้ดนะครับโค้ด1 1 5 9นะครับผม6บวก1เท่ากับ7นะครับ7บวก1เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3นะครับ3บวก9เท่ากับ2ครับผม ก็จะได้หลัก10ล่างนะครับ งวด1 ธันวาคมนะครับผม59ครับ เด่นนะครับ เด่น6 7 8 3 2ครับผม ลองเราลงมา ติดตามดูครับว่า จะมีภายใน5ตัวนี้ไหมครับหลัก10ล่าง ครับผมจะเดินต่อเป็นงวดที่16หรือเปล่านะครับ ก็เราก็มาลุ้นกันดูนะครับผมก็ ให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณของท่านเองนะครับผม ในการรับชม ครับผมก็ คลิปหน้าก็จะเป็น หลักหน่วยล่างนะครับผมแล้วก็คลิปถัดไปก็จะเป็น เด่นล่างครับผม ให้ท่านได้ ไป วิเคราะห์พิจารณาเองครับผม ก็งวดที่แล้วก็ผมไปเน้นให้ก็ สรุปว่ามันไม่เข้านะครับมันไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับผมก็ แล้วแต่ ดวงใครดวงมัน นะครับ บางท่านก็อาจจะ ชอบของท่าน ก็มีโชคของท่านนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม10ล่าง งวดประจำที่1ธันวาคมนะครับผม2559ครับผม6 7 8 3 2ครับเด่นนะครับ ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ